รูปสามเหลี่ยม ABC มุม B เท่ากับ 30 มุม C เท่ากับ 45 ด้าน BC ยาว 10 ดังนั้น AB ยาวกี่หน่วย เขาบอกว่ามุม ABC สามเหลี่ยม ABC A อ้าวไม่ใช่ นี่ต้องเป็น A อันนี้ B อันนี้ C 30 45 นี่ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็เขาบอกว่า BC ยาว 10 นะ BC นี่ยาว 10 BC ยาว 10 AB ยาวเท่าไหร่ ก็คือด้านนี้ยาวเท่าไหร่ AB ยาวเท่าไหร่ก็ให้เป็น x เพราะนั้นก็ ใช้กฎของอะไรกฎของไซน์ ก็ อันนี้ก็ต้องเท่าเหลือมุมเท่าไหร่ อันนี้ก็รวมกันได้อันนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่105นี่ได้75นี่ก็ต้องเหลือ105เพราะมุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันได้180ก็กฎของไซน์ก็ได้ว่า10 ส่วนด้วยไซน์105ก็ต้องเท่ากับ x ส่วนด้วยไซน์45อย่างเงี้ย ก็เพราะนั้นก็ x ก็ต้องกลับย้ายนี่มาคูณนี่ก็เป็น10คูณกับไซน์45ไซน์45ก็รูท2ส่วน2ก็หารด้วยไซน์105ไซน์105อย่างนี้เพราะนั้นตัดกันก็เหลือเป็น5 5รูท2แล้วก็ไซน์105เราก็ไปหาค่าไซน์105ไซน์105ก็คือไซน์105ก็เท่ากับไซน์ อะไรรวมกันได้105ล่ะก็60บวกกับ45ก็60บวก45แยกได้เป็นไซน์คอสคอสไซน์ก็เป็นไซน์คอส นี่ก็บวกก็บวกบวกด้วย ไซน์คอสก็คอสไซน์ นี่ก็60 45 60 45ก็ ไซน์60ก็ รูท3ส่วน2ก็คูณกับอะไรอะ คอส45ก็อะไร รูท2ส่วน2ก็บวกกับ คอส60ก็เท่ากับไซน์30ก็1ส่วน2คูณกับไซน์45ก็ รูท2ส่วน2เพราะนั้นก็ได้เป็นรูท6ส่วน4ก็บวกกับรูท2ส่วน4 เพราะนั้นก็ได้เป็น รูท6บวกกับรูท2ส่วน4ก็ อยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างเพราะนั้นก็ได้เป็น5รูท2ก็ส่วนด้วย ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณเนี่ยนะเปลี่ยนหารตรงนี้เป็นคูณ แล้วก็กลับเศษกลับส่วนตรงนี้ ก็คูณกับ4ส่วนด้วย รูท6บวกรูท2เพราะนั้นก็ได้เป็นอะไรล่ะ20 20รูท2อันนี้ก็ดึงรูท2ออกมาก็กลายเป็นรูท2แล้วอันนี้ก็เหลือเป็น รูท3บวก1อย่างนี้ นั้นก็ตัดกันไป ก็เป็น20 20ส่วนด้วยรูท3บวก1 20ส่วนด้วยรูท3บวก1ก็คูณด้วยรูท3ลบ1ทั้งเศษทั้งส่วน ก็20 20ส่วนด้วย รูท3บวก1ก็คูณกับรูท3ลบ1ทั้งเศษทั้งส่วน เพราะนั้นอันนี้ก็จะได้เป็นอะไร หน้ากำลังสองก็เป็น3ลบหลังกำลังสองก็เป็น1อันนี้ก็เป็น20แล้วก็รูท3ลบ1อันนี้ก็ได้เป็น2นะ ได้เท่ากับ2ก็ตัดกันก็เหลือเป็น10ก็10แล้วก็ รูท3ลบ1ตอบ10แล้วก็ในวงเล็บรูท3ลบ1